สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขา1ค่ะตำบลกระเทียมอำเภอสังค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ 0990694600 นะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ รถเกี่ยวข้าว DC 70G Plus ให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 595,000 บาทค่ะ ราคาอยู่ที่ 595,000 บาทนะคะ คุณลูกค้า ราคานี้นะคะ ทางร้านจัดการเช็คระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เริ่มจากถังอุ้มเลยค่ะ ถังอุ้มนะคะไม่มีบุ้มนะคะ ลูกค้า ไม่มีบุ้มนะคะ ฝาครอบออกบอดี้นะคะ ก็จะมีรอยเล็กน้อยค่ะลูกค้า ฝาครอบหม้อน้ำค่ะ ไม่มีบุ้มค่ะ ไม่มีบุ้มนะคะ เบาะไม่มีฉีกขาดค่ะลูกค้า หลังคานะคะ ลูกค้า หลังคาไม่มีแตกนะคะ ค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะ แท็กเนื้อยางดี2เส้นค่ะ pocket เปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็นะคะลูก roller นะคะ เช็คนะคะซีลลูกปืนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านำไปเกี่ยวได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะสำหรับนะคะคันนี้ ราคานี้สามารถต่อรองได้นะคะ เพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าทางร้านจัดการเช็คนะคะอะไหล่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูข้างหน้ากันนะคะ ข้างหน้านะคะราวนิ้วโนไม่มีหักไม่มีเชื่อมนะคะ ลูกดาวไม่มีหักไม่มีเชื่อมแน่นอนค่ะลูกค้าคอไม่มีหักไม่มีเชื่อมแน่นอนค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมค่ะลูกค้าเครื่องนิ่มๆเกียร์ไม่หอนนะคะ ระบบไฮดรอลิกยกคอนะคะ ไม่มีปัญหา 100% ค่ะลูกค้าสามารถเอาไปเกี่ยวข้าวได้เลยสำหรับลูกค้าหาอยู่นะคะทางร้านจะส่งฟรี400 กิโลมากกว่านั้นนะคะ สอบถามมาได้นะคะ มาดูรับรองถูกใจแน่นอนค่ะลูกค้า ท่อส่งข้าวนะคะ มอเตอร์ไม่มีปัญหาน้อยแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแวะมาชมได้นะคะร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ติดต่อได้ค่ะ 0990694600 ค่ะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เปิดทุกวันค่ะลูกค้า แวะมาชมได้ค่ะ ค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับทางร้านด้วยนะคะ ร้านจะมีนะคะ2ช่องทางทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ Facebook ร้านแล้วก็ YouTube นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามนะคะ กดมาดูได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ